ผลงาน ผลงานพี่น้อง หาเก็บหอยเก็บปู ไปล้างนะ ล้างขี้ตุ่นนะ พี่น้อง มังน้ำพี่น้อง น้ำเต็มให้ สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่ขู่สู่คน วันนี้มาให้มาหน้าคือเก้าพี่น้องเอ้ย คืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง นะครับออกมาซอมเมืองหน้าน้ำขาวจานพานพี่น้อง ครับแต่พอได้เฮ็ดเวียกอยู่หรอกพี่น้องให้เดี๋ยวมันโนนก็จะได้ไถหดอยู่น้ำมันบ่ท่วม ไปพอให้มันเหลือหน่อย มองบรรยากาศตรงไห้ตรงน้ำน้ำกันมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกน้ำกันกับแอดมิน เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องไถนา มองบรรยากาศน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ รถไถก็ได้พี่น้องจอดทิมไว้นี่ละแช่น้ำอยู่นี่ละ ครับ ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเลยพี่น้อง มองน้ำพี่น้อง น้ำเต็มไร่เต็มนาเลยบัดนี้ นะครับ หมู่บ้านนี่นะครับ บ่มีหอดน้ำ บ่มีน้ำเลยพี่น้องมื้อนี้น้ำเต็มเลยพี่น้อง หมู่บ้านนี่ แดดก็แดดแห้งก็แห้งเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนตื่นมาพี่น้องน้ำเต็มนาเลย ครับก็สิพอได้ไถหุดอยู่แล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้จะมาไถหุด นะครับไถหุดเล่น ให้ได้ที่น้ำบ่หลายเนาะพี่น้อง แต่ตะกร้าผมมึงนะพี่น้องน้ำท่วมเลยพุ่น นะครับ น้ำแรงก็แรงคักน้ำท่วมน้ำมาจังซี่ก็ได้การนะครับน้ำท่วมเลย อ่ะพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาให้มานา มากับรถประจำตำแหน่งนี่แหละครับนี่ ลูลาหมาเฮาอีหลีพี่น้อง ไปพารอเมือง น้ำ ผู้คักหมู่บ้านนี่บ่มีน้ำบ่มีนั่นที่พี่น้องแห้งเบิด มื้อนี้เมื่อคืนนี่ฝนตก มาส่องเมืองนาท่วมเลยพี่น้อง หมู่บ้านนี่บ่มีหอดน้ำ นะครับพี่น้องท่วมคันแท้ตาดๆละ คุณตะกร้าผมสองตา พอรอมึง มองบรรยากาศ เรามึงมองได้มันโน้นก็สิไถหุดแล้วพี่น้องบัดนี้ ฝนตกน้ำท่วม ผมอัดตะกร้าผมอัดไว้มันก็เลยบ่มีหม่องไปมันก็ท่วม ครับเดี๋ยวเปลียงน้ำออกจากตะกร้าก่อนพี่น้อง นะ ให้อยู่หน้าแหละพี่น้องบัดนี้ นะครับ คันแท้ขาด ปั่นคันแท้ไว้ ฝนตกแห้งน้ำซอกคันแท้ขาด ครับพี่น้อง ปั่นคันแท้พี่น้องเอ้ย คันแท้ขาด บ้านแบบเก่าแล้วมันแน่นดีดิพี่น้องบ่คือเอารถดันเด้ รถดันคันแท้มันถือบ่ แน่นนะครับ ถ้าเฮาป้านเอา ดินเหยียบจังซี่มันสิแน่นดี มาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาป้านคันแท้ เฮ้ย แน่นดี สมัยตะกี้มีแต่ป้านคันแท้เอาพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นเอารถดันเอา ดันมันก็บ่ค่อยอยากแน่น นะครับ ได้คู่ใหญ่ได้คันใหญ่ แต่ว่าบ่แน่น มาไฮ่มานาก็ได้เวียกจังซี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้องบรรยากาศมาตรงไฮ่ตรงนา ฝนตกรินพี่น้องมาไฮ่มานา
ฝนบ่ได้ตกรินฝนตกแฮง
รถไถก็ได้พี่น้องจอดทิ่มไว้นี่ละแช่น้ำอยู่นี่ละ ครับ มาไฮ่มานาก็ได้เวียกได้งานเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นมาซื่อๆเด้ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีใคร น้ำไหลพี่น้อง เครื่องรถขึ้น ได้มาพบคนงามชื่อสาวเหล่ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง เล็กๆเด็กน้อยก็กับน้ำอยู่แก่ไร่นานะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา สมัยก่อนก็มาเล่นน้ำอยู่แก่ไร่นานะครับเด็กน้อยอีสานส่วนหลาย ก็สิลอยน้ำเป็นย้อนมัน นามาให้น้ำพ่อน้ำแม่เมืองพ่อแม่ไถนา แล้วก็สิให้เล่นน้ำอยู่แก่ไร่นาแล้วก็สิลอยน้ำเป็นโดย ธรรมชาติไปเลยพี่น้องนี่คือวิถีชีวิต คนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มื้อนี้ก็มานะครับ น้ำเพิ่นก็สิพาเล่นน้ำอยู่แก่ไร่นา ปั๊มปั๊มแล้วลอยน้ำ ลอยน้ำเป็นโดยบ่มีครูฝึกพี่น้องเด็กน้อยอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ครับคลิปมาไฮ่มานาก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง เอาวิถีชีวิต การเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาฝากพี่ตอนน้อง บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็สิบ่เป็นตาเมืองล่ะพี่น้อง อันมาฝากไว้สำหรับผู้เพิ่น อยู่ต่างแดนจากบ้านโดน หรือว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยากเมืองบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ ผู้ใด เบื่อบรรยากาศในเมืองก็แวะมาเมืองบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ล่ะพี่น้องสับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผู้เพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นก็สิบ่มักปานใดนะครับผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ต่างประเทศ หรือว่าผู้เพิ่นเคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วบ่ได้เฮ็ดหลายปีอยากย้อนอดีตอยากเมืองวิถีชีวิตเก่าๆก็มาที่ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่นนะครับ
คอไง
มื้อนี้มาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นาก็ได้ หลายอย่างอยู่พี่น้องไถหุดพร้อมอัดน้ำ อัดบ้านคันแท้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเมืองมาชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนอนเว้นอยู่นาลูกอีสานคืนถิ่นเด้อพี่น้อง ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสู่ผู้สู่คนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ